สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ นัดลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลเอาชนะด้านเชลซีไป 3-1 โดยอาร์เซนอลนั้นได้ 3 ประตูครับจากทางด้านมาร์ตินโอเดการ์ดนาทีที่ 18 นาทีที่ 31 ส่วนอีกลูกจากกาเบรียลเชซุสนาทีที่ 34 ส่วนทางด้านเชลซีครับได้ 1 ประตูครับจากทางด้านมาดูเอเก้นาทีที่ 65 จบเกมคู่นี้ครับอาร์เซนอลเอาชนะด้านเชลซีไป 3-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลยังอยู่อันดับ 1 ครับ 34 นัดมี 78 แต้ม ตามมาด้วยอันดับ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 32 นัด 76 แต้ม อันดับที่ 3 นิวคาสเซิล 33 นัด 65 แต้ม อันดับที่ 4 แมนยู 32 นัด 63 แต้ม อันดับที่ 5 ลิเวอร์พูล 33 นัด 56 แต้ม อันดับที่ 6 สเปอร์นะครับ 34 นัด 54 แต้ม อันดับที่ 7 แอสตันวิลล่า 34 นัด 54 แต้ม อันดับที่ 8 ไบรตัน 31 นัด 52 แต้ม อันดับที่ 9 เบรนท์ฟอร์ด 34 นัด 50 แต้ม อันดับที่ 10 ฟูแล่ม 33 นัด 45 แต้ม อันดับ 11 คริสตัลพาเลซ 34 นัด 40 แต้ม อันดับ 12 เชลซี 33 นัด 39 แต้ม 13 บอร์นมัธ 34 นัดมี 39 แต้ม 14 วูฟแฮมตัน 34 นัด 37 แต้ม 15 เวสต์แฮม 33 นัด 34 แต้ม 16 เลสเตอร์ซิตี้ 34 นัด 30 แต้ม 17 ลีดยูไนเต็ด 34 นัด 30 แต้ม 18 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 34 นัด 30 แต้ม 19 เอเวอร์ตัน 34 นัดมี 29 แต้ม และอันดับที่ 20 เซาท์แฮมป์ตัน 34 นัดมี 24 แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศส ตูลูสพ่ายกับทางด้านลองไป 0-1 โดย 1 ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่ 33 จากการทำประตูของโอเปนดาจบเกมคู่นี้ครับตูลูสพ่ายกับทางด้านลองไป 0-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน บาร์เซโลนาเอาชนะโอซาซูน่าไป 1-0 อัลเมเรียเอาชนะเอลเช่ไป 2-1 และเรอัลโซซิดัดเอาชนะเรอัลมาดริดไป 2-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเดเบลโบคาวนะครับรอบรองชนะเลิศ ไฟบวกครับพ่ายกับทางด้านอาเบไลซิกไป 1-5 โดยทางด้านไฟบวกนั้นได้ 1 ประตูครับจากทางด้านของมิคาเอล เกอร์กอริสนาทีที่ 75 ส่วนทางด้านไลซิกครับได้ 5 ประตูครับจากทางด้านของดานิโอโมนาทีที่ 13 เบนยามินเฮนริกนาทีที่ 14 โดมินิกโซบอนไลท์นาทีที่ 37 จุดโทษนาทีที่ 97 และอีกลูกจากทางด้านของคริสโตเฟอร์เอ็นคูคูนาทีที่ 46 จบเกมคู่นี้ครับไฟบวกพ่ายกับทางด้านอาเบไลซิกไป 1-5 ทำให้อาเบไลซิกนั้นได้ไปรอในรอบชิงชนะเลิศนะครับโดยในนัดนี้ครับทางด้านไลซิกนั้นโดนใบแดงไล่ออกครับจากการทำฟาวล์ของ กาวาโด นาทีที่ 58 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ ชูบิลลี่เอาชนะด้านบริสตอลโรเวอร์ไป2-1 โดยชูบิลลี่นั้นได้ 2 ประตูครับจากลุคลีฮีนาทีที่ 3 และล็อบสเตตนาทีที่ 53 ส่วนทางด้านบริสตอลโรเวอร์ครับได้ 1 ประตูจากทางด้านของจอร์จโคเบิร์นนาทีที่ 70 จบเกมคู่นี้ครับชูบิลลี่เอาชนะด้านบริสตอลโรเวอร์ไป2-1 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ